สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็พบกับช่องน้องแก้ม Channel แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรีวิวสวนผัก ข้างบ้านของน้องแก้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องแก้ม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักของน้องแก้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ เข้าไปเลย นี่ค่ะ บริเวณทางเข้านะคะ แล้วก็จะเข้าไปแบบนี้เลย ไปประมาณนี้ อย่างแรกที่เราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับ ผักชี ตรงนี้ก็จะเป็นต้น แม่ ต้นอะไร
อะไรนะคะ
ใบแมงลัก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นใบแมงลักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอม โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ กำลังปลูก แล้ว ทุกคนเห็นใบใหญ่ๆตรงนี้ไหม ตรงนั้นก็คือจะเป็นอะไร เป็นต้นอะไรอ่ะ เนี่ย
ผักกาดเขียวปี
ตรงนี้นะคะที่เราเห็นกันก็จะเป็นผักกาดเขียวปี
ต้นมะเขือ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอมเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น มะเขือนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นตำลึง ตรงนี้นะคะ
มาเด้อมาเด้อ
ก็จะเป็น
ไปแล้วนะคะ
ต้นหอม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักชีลาว ผักชีต้นหอม ผักชีเยอะเฝ้า อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง
เอาให้รอไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น มะเขือ รอก่อน
มา
อันนี้ก็จะเป็น ใบมะระขี้นก
จะไปแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
ผักเสี้ยน
อะไรไม่รู้ ผักเสี้ยน
ทำส้มผัก
ตรงนี้ก็จะเป็น กวางตุ้ง
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก
มาพอแล้วค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักชีเหมือนกัน โอเค
ผักชีแล้วก็ต้นกระเทียม
ผักชีแล้วก็ต้นกระเทียมเดี๋ยว
จะไปแล้วนะคะ
เราก็จะกลับกันเลยนะคะ
ค่ำแล้วค่ะ
กลับกันเลยค่ะนี่ได้ผักมาเต็มเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าหลังจากที่เราเก็บผักมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำอะไรต่อนะคะ
จะเอาไปขาย เอาไปขายค่ะ วันนี้ขายผักค่ะ
โอ้ยอย่าช็อต feel ได้ไหมคะ
เอาวันนี้ก็จะเอาไปขายไง
ลืมบอกไปเลยค่ะทุกคน
ให้ดูดิ
สวนผักเมื่อกี้ที่น้องแก้มเอาให้ทุกคนดูนะคะ ทั้งจะเอาไปขายทั้งจะเอาไปกิน ตอนนี้ก็คือต้องเดินไป เพราะว่าอยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านจริงๆนะคะ มันรกมาก ไม่ได้เข้าไปประมาณไม่นานมากเลยนะทุกคนที่น้องแก้มไม่ได้เข้าไป แล้วก็จะเจอกับ บ้านถึงบ้านแล้วนะคะ Hello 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 Hello
บักทั่วไปแห่นอก
Hello
เยี่ยม
บัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักทั้งหมดที่เราเก็บมาได้ แล้วก็ถั่ว
ก็เลย
แล้วก็
เอาซ้ำไปเลย
บวบ
ซ้ำน้ำ
บักบวบ
โอ้ เฮ็ดตามจำ มันเด็กคุ้มนึง
โอเค ในภายวันนี้ที่เราก็พาทุกคนไปดูผักสวนผักของเรา แล้วก็
โอมาปลูกได้เหรอ
อธิบายว่าผักสวน
เอามาปลูกที่เหรอ
ผักของแก้มนะคะ มีผักชนิดใด มีผักอะไรยังไง ปลูกยังไง มีอะไรยังไงอยู่ที่ไหนอย่างนี้ก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาดูช่องแก้มเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊าย